โอเคพี่
มาจนจำได้นะ มาเอ้ย
ไม่เรียก ไม่เรียกไม่โทรเลย
Uniqlo แน่นอน Uniqlo ออกอีกแล้ว เห็นเว็บๆเนี่ย ลูกสุดท้ายนะ รอบนี้เราจะเช็คเป็นรอบสุดท้ายรอบหน้าเราจะไม่เช็คแล้ว รอบหน้าจะขายยกราคาเต็มแล้วนะ ลูกค้าใครรอวอร์มมาเลยจ้าลูกสุดท้ายนะคะ
ยูนิโคครับ
ขายราคา มาเริ่มด้วย Uniqlo เลยเป็นไง
Umbro น่าจะเก่านะ
Umbro
นี่ Japan
สวยจัง
ฟิลล่า
จำราคาไม่ได้แล้วคนสวยอ๋อขายเท่า โหมันถูกมากเลยนะ 10,700 อ่ะ
ยูนิโค
Uniqlo ออกเยอะอ่ะ ลูกค้า Uniqlo กัน UV กระสอบเขาออกเยอะมากเลย
อ่ะนี่ UV คัท
UV กัน Uniqlo อยู่แล้ว Uniqlo อีกแล้วลูกค้าเห็นไหมเนี่ยใครชอบ
UV
Uniqlo นะ Umbro นะน่ะ
อัมโบรอัมโบร
ลูกสุดท้ายนะคะใครจะเอาก็ให้ไวเลยนะคะ
Adidas
โอ้ฮัมเมลสวย
สภาพดีมากดูสภาพข้างหลังไม่แตกเลยให้ดูข้างหลังก่อนเนี่ยดูไม่แตกไม่ร้าว
ฮัมเมลครับ ยังรอ
ยังหล่อครับ ยังหล่อครับนอน โปรไหมพรม 3,900 นะวันนี้วันเดียว ขาดทุนนะเนี่ย
พูม่า
คุณมาข้างหลังมีไหมคะ
อันนี้หลัง
อาดิดาส
อ๋อหลังมีแตกนะคะอันนี้
ตำหนินิดนึง
ต้องไปแช่น้ำเอานะคะ
ยูนิโค
โอ้โห Uniqlo กัน UV มาแบบจุกๆเลยค่ะคุณแม่
ฟิลล่า อ่ะ UV ไหมนี่ตัวนี้
ใช่ไหมคะ
มันมา มันไม่ใช่
บางทีมันเป็นป้ายข้างนะ
อ๋อมัน UV คัท
พี่คนที่ไหน UV อีกแล้วค่ะลูกค้า น่าจะมีอีกหลายตัว UV อ่ะบอกเลย
ยูนิโค
Uniqlo อีกแล้วอุ้ยสวยจังเลยว่ะเกินเบอร์มากลูกค้า ขายเท่ากระสอบแรกเลยนะลูกค้าราคา 1,700 บาทนะคะ เดี๋ยวกระสอบสุดท้ายนะคะหมดแล้วหมดเลยนะอุ้ยอาดิดาส
เฮดครับ
ตัวนี้ไม่มี half zip นะคะบอกเลย
อาดิดาสครับ
เดี๋ยวมาดูกันอย่าเพิ่งพูดดีกว่า เดี๋ยวมาดูกัน รอบก่อนไม่มี half zip นะ แต่วันนี้มีไม่มีเดี๋ยวมาดูกัน
UV
มีแค่กระสอบรีวิวนะคะลูกค้ากระสอบใหม่ยังไม่มีนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นแท้แน่นอนไม่จริงนังนะคะ
พูม่าครับ
ดาร์
ASICS ค่ะ แบรนด์ที่ออกไม่ใช่งานปลอมนะคะบอกก่อนนะคะลูกค้า แบรนด์ที่ออกในกระสอบญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่งานปลอมนะนี่ Uniqlo UV Cut อีกแล้วนะคะ
แชมป์
แชมเปี้ยนค่ะ ถ้าภาพไม่ชัดรบกวนลูกค้าแจ้งหน่อยนะ
วิลสันวิลสัน
โอ้ยมีแต่แบรนด์ลูกค้าจ๋า คุ้มมากเลยนะราคาเนี้ย
Uniqlo สีส้ม
Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo
ปกติเนี่ยถ้าไม่มี
ยูนิโค
half zip คนเนี่ยมันโอ้โหมันไปราคาแรงมากเลยนะ เสื้อวอร์มล้วนเนี่ย น้ำสองก็ดีว่ะ Uniqlo
ดาส
โอ้ยสวยจัง เอาได้เอานะคะลูกค้าค่ะ
อันเดอ ร์
ราคานี้ test แค่รอบนี้เท่านั้นนะคะ Umbro ค่ะ รอบใหม่อาจจะ 11,500 นะคะ
ดาร์
อุ้ยนี่สวยจังเลยอะ
มูจิกันยูว
ฟิลคอี สวยมาก
โอ้ Uniqlo สวย
Uniqlo เยอะมาก โอ้ Uniqlo ออกเยอะกว่ากระสอบรีวิว ฟิลคอค่ะมี hood ด้วยนะคะ ของผู้หญิง เนี่ยน้ำสองเขาใช้งานได้นะคะน้ำสองเขายังไม่เป็น half zip หน้าลูกค้า ตอนนี้ยังเป็นซิปหน้าอยู่นะน้ำสองเขาเนี่ย เห็นไหม ยังเป็นซิปหน้าอยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าราคานี้ขายแค่แบรนด์ก็กำไรแล้วค่ะ
มิซุโนะ
อิง มันเป็นเสื้อผู้หญิง
ตัวนี้สวย
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้
สามสีสามสี
โอ้หน่อยโอ้โหหน่อย
โอ้
มาจะลองหน่อย วิลสันเนาะ
แชมป์
แชมป์
อุ้ยแชมเปี้ยนตายไปเลยนะคะดอกนี้นะคะ น่าจะเทาอยู่อ่ะ
Uniqlo ครับ
แชมเปี้ยนหลายสีอ่ะเทานะช่วงนี้
ไฟเอา
ASICS ครับ
สวยจัง โอ้ my god ทำไมมันสวยจังเลยอ่ะคุณแม่
เอเซนตี้
ติดซิปมาให้ด้วย Dunlop ค่ะ สภาพดีมากเลยลูกค้าหัวเขา เนี่ยดูดิน้ำสองสวยมากเลยไม่เวน
ยูนิโคเหรอ
โอ้ย Uniqlo เยอะจัง เนี่ยโอ้โหฉันว่า Uniqlo ออกเยอะกว่าลูก
ยูนิโคครับ
ยูว
ก่อนอีกนะเนี่ยดูดิ
ี
Uniqlo อีกแล้ว เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ
แบรนด์ปะ
ไม่รู้ ทำเป็นเล่นนะหลายดาวก็ไม่ออกเยอะขนาดนี้นะ Uniqlo อ่ะ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo แพงมากนะเดี๋ยวนี้เฮ้ยทำไม Uniqlo เยอะจังวะ
พีท
อุ้ยเคนสวยมากโอ้เป็นลมเลย
โอ้โห
เป็นลมเลยนะให้โชว์หลังด้วยค่ะ
ดูลูกค้า แขนหลัง
สวยจังเลยอ่ะ
สวยมาก
สวยเกิน
วีโฮชิ
ยังไม่เจอ half zip เลยอ่ะประเด็นน่ะ เหลือลูกสุดท้ายนะใครจะเอา
คอนเวิร์ส
สวยจัง เอาดีๆนะทำไม Uniqlo เยอะจังฮะใช่หรือเปล่า เนี่ยไม่แบรนด์ก็ยังเป็นซิปหน้านะคะลูกค้าจะ อ่ะ ASICS ค่ะ โอ้ยทำไมมันสวยจังเลยอ่ะ
คีเปอร์
ซิปหน้านะคะเนี่ยซิปหน้า
ฟูด
อาดิดาสครับ
นะคะ ไม่แบรนด์ซิปหน้านะคะ อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสครับ
เราต้องดึงแล้วจังหวะเนี้ย
ได้
ไม่แบรนด์นะน่าแต่สวยมาก โอ้ Uniqlo อีกแล้วเหรอ
ยูนิโคด้วย
Uniqlo อ๋อนี่ MUJI
Uniqlo ด้วย
โอ้โห Uniqlo ออกเยอะมากเลย
ยูนิโคครับ
Uniqlo ออกเยอะมากเลย
คอนเวิร์สครับ
อาดิดาสครับ
ใครอยากได้ Uniqlo นะกระสอบเนี้ยต้องจัดเลยโอ้โห
โอ้ เก่าปะน่ะ
เก่าครับ
แชมเปี้ยนอีกอะ
เออ
โชว์ลาย
แชมป์เก่าครับ
ไนกี้ค่ะมีที่คอด้วยนะแชมป์เขาอะ
มิซูโนะ
เฮ้ย Uniqlo อีกแล้วอะ เอาดีๆนะ
ยูนิโคด้วย
โอ้
ใช่ไหม
Uniqlo เยอะกว่ารอบก่อนอีกอะ
ใช่
Uniqlo UV อีกแล้ว
เอาไม่ใช่
New Balance แต่มันเหมือนเลยอะ ตัวนั้นเหมือนเลย
ซุปตาร์
เนี่ย Uniqlo ทั้งเต็มเลยเนี่ยดูดิกู
อันนี้ใช่แน่ๆ
Uniqlo เต็มเลย
นี่ ใช่แ
อุ้ยไม่เบนสวยมากไม่เบนไหมเนี่ย รัสเซลปะ
Uniqlo ครับ
เก็ปป้า
สวยจังเลยอ่ะ โอ้โหขาย 12,500 ได้ไหม นะ
ยูโค
ขาย 12,500 ได้ไหม
ยูวี
โอ้โห UV เยอะมาก จะเป็นลมแล้วเดี๋ยวจะถ่ายลงแล้ว UV
นี่ก็ยูวีอยู่
เออ
ฟิลคอ
เราจะถ่าย UV ลง
สีเทาใช่ไหม
แชทแตกแน่ถ่าย UV ลง
นี่ก็ยูวี
บอกเลย
มอมเบลมอมเบล
เดี๋ยวจะถ่าย UV ลงนะแชทแตกแน่
มอมเบล
10,700นะคะลูกค้า พร้อมโอนลด200หรือ10,000เหลือ 10,500
ใช่ไหม
สวยมาก ยังไม่เจอ half zip เลยนะคะลูกค้าเฮ้ย
ดู ใช่ครับ
ดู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 เธอทำ
มาแล้ว
Uniqlo ครับ
เก่ามาอีกแล้วนะคะวินเทจมาอีกแล้วค่ะ ยอดมากราคาไม่ถึงหมื่นพัน ฉันงงมาก ฉันงงมาก
ราคาเป็นหมื่นไม่ออกอ่ะ
ฉันงงมาก อ่ะอาดิดาสค่ะ
มีพวกลุ้นมีให้ลุ้น
งงมากเลยอะ ถูกมากเลยนะราคานี้บอกเลย
ไม่ค่อยเก่านี่แต่มันเป็นของ
อันนี้สภาพดีมากเลย
เอซิก
อาดิดาสสภาพดีมากเลยลูกค้า นี่ ราคาดีมากเลยนะบอกเลย
บ้า Uniqlo เยอะจัง
Uniqlo เยอะจริง
อะไรเนี่ย
จะเกิน20ตัวแล้วมั้ง ไม่เคยเจอออกเยอะขนาดนี้เลย
น้ำสองคาดอก
โอ้น้ำสองใหม่มาก
Uniqlo ครับ
โอ้โหถ้าเป็นสมัยก่อนนะกรี๊ดกร๊าดเลย
อาดิดาสครับ
ถ้าใครเล่นเสื้อวอร์มอยู่ก็จะรู้นะว่าราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ แม่ค้าขายถูกมากๆเลยนะคะราคานี้
ไนกี้ครับ
10,500เนี่ย ถูกมากๆแล้วนะ พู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 
เอซิกครับ
โอ้สวย
ประเด็นคือ 10,500ไม่มี half zip นะคะลูกค้าน้ำสองเป็นแบบซิปหน้าหมดเลย
กีป้า
เพราะว่า half zip มันจะไม่ค่อยมีราคานะคะในเสื้อวอร์มเนี่ย พูพูพูสกรีนดีไหมคะ
ดี
แน่นๆค่ะ โอ้โห สวยมากไม่รู้จะใส่ตัวไหนเลยวะ
เลคอก
อ่ะพูม่าค่ะลูกค้า
ได้ดอกได้ดอก
อ๋อดาร์ดอกอีกค่ะ
ได้ดอก
กระสอบนี้กีป้าไม่ค่อยมีว่ะ
น้ำสอง
อ่ะเดี๋ยวดูเทปค่ะลูกค้าดูเทป นี่ Uniqlo เยอะมาก
ตัวไม่เหลือ
ฮะ
ของ
Uniqlo เยอะมากเลยอะ
GU ตรงนี้กัน
เฮ้ยแล้วน้ำสองเขายังไม่เจอ half zip เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรอะสวยจัง
โอ้สวยแชมเปี้ยน
วู้
แชมเปี้ยนครับ
เอาให้ดูแขนหน่อยให้ดูแขน นี่ Uniqlo อีกแล้วนี่
โอ้อันนี้ option 4อันเลย
มีหลาย option นะ
อืม
Uniqlo เยอะมากโอ้โหมันจะเป็นลม
หนัน
เออเป็นลมไม่ลม
ทำไมวะ Uniqlo เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โหกำไรจุกๆเลยเนี่ยอันนี้ Uniqlo อีกแล้วเนี่ย โคตรเยอะเลย Uniqlo อ่ะน่าจะเกิน20ตัวเฮ้ยแฟตปะเนี่ยอะ
เอ๊ะ
เฮ้ยแฟตเก่าไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้ จะเป็นลมเลย
อ่ะจุกจุกลูกค้า
นี่แก๊ปป้านุ
ใครชอบ Uniqlo
ไม่ใช่กีบ้านะแกป้าค่ะ
แก๊ป
อุ้ยสวยจังเฟส อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ฉันจะเป็นลมแล้วสวยมาก
แก๊ปป้าครับ
ข้างหลังมีไหม
เดี๋ยว
ดูแขนนะคะแขนเต็มๆค่ะ
GUUV
เฟสค่ะ
ใช่เหรอ
ให้ดูแขนเฟสนะคะ ใช่ เยอะมากกระสอบนี้
ใช่
นี่ก็ GUUV
เยอะมาก เยอะมากแล้วสะอาดด้วยลูกค้า
ยูนิโค UV
UV เขาอะ UV เขาสะอาดมาก
แชมป์
โอ้โหเอาเหอะ มีฮูดด้วยนะเฟสอะ กระสอบนี้ไม่ไปลองให้เลยนะ ลองให้เลยมีลูกสุดท้ายนะลูกค้าไม่มีแล้วนะ
ใช่ไหม
ไม่ติด half zip ราคานี้ไม่มีแล้วนะคะรอบหน้าไม่มีราคา 15,000 แล้วนะคะลูกค้าค่ะ แจ้งลูกค้าล่วงหน้าก่อนนะคะ อันนี้เอามา test ก่อน ผ่าน มิซุโนะค่ะ ให้10ผ่านค่ะ
อืม
คือน้ำสองก็ใช้งานได้นะคะลูกค้ามิซุโนะ
ยูโก้อีกแล้ว
Uniqlo
น้ำสองก็ใช้งานได้
อาดิดาสครับ
อุ้ย Asics อุ้ยเท่จังเลย Asics ปะไม่ใช่ ดูด่าน้ำสองเหรอเนี่ยเอาดีๆนะ
นักมวยนักมวย
น้ำสองอะไรก่อนสวยขนาดนี้อะ งงไม่ไหว
ฟิลล่า
แอร์วอล์ก
มิซูโนะ
ลูกสุดท้ายนะคะลูกค้าไม่มีแล้วนะคะราคานี้
แววแวว
แต่ถ้าใครจะรอ MK ก็ได้นะคะอาทิตย์หน้ามา
Uniqlo แล้ว
โอ้ Uniqlo แล้วเอา
นี่กัน
มีแต่ Uniqlo Converse มา Converse ค่ะ
ยูนิโคครับ
ไทเกอร์ โยนไปทิ้งเหรอ
ปอด นิปปอน
เกินเบอร์ไปไหมพี่น้อง หรือว่ามืออะปูมาค่ะ
อืมมาแล้ว
เอามาแล้ว โอ้อาดิดาสฮูดค่ะ
โล
นี่ตัวสีฟ้าเนี่ย
อาดิดาสฮูดค่ะ อุ้ยดูแต่ สวยมากเลยอะ ไม่มีการเอาออกนะลูกค้า
ดูน้ำสองเขาดิ
ทดสอบรีวิวอะดูดิ น้ำสองสวยมากเลย อ่ะ
ฟิลล่า
Uniqlo อีกอ่ะ Uniqlo อีกอ่ะเอาลูกเอา
เอ้า
เช็ดแตกแน่คนเนี้ยก็ถ่าย
ยูนิโคล
Uniqlo ลงอ่ะ บอกเลย
ยูนิโคล
ไม่เคยเจอออกเยอะขนาดนี้เลยหมดแล้วยัง Uniqlo อ่ะ
ยังเลย
ดู ในกล้องมันไม่ขาวเลยแต่ของจริงมันขาวนะอ่ะ
โล
อันนี้มีฮูดนะลูกค้านะ เอาเหอะลูกค้าเอาอยู่ไหนกันเนี่ยสายวอร์มอยู่ไหนเนี่ย 15,000พร้อมโอนเหลือ15,000สายวอร์มอยู่ไหนคะ อันนี้มีฮูดด้วยนะดูก่อนเนี่ย สวยจะตาย สวยมาก สวยจริง
EU
สวยแบบตาแตก ไม่มี half zip อะไรก่อน15,000เนี่ยอะ งงมาก
GU
แต่ใครจะรอ MK ก็รออาทิตย์หน้านะ แต่บอกเลยว่า MK ยังมี half zip นะ
แชมป์
ยูนิโค
MK มี Uniqlo เยอะมากน่าจะเกิน20ตัวแล้วอะ เปิด MK มายังไม่เคยเยอะขนาดนี้เลยอะ
เต็มที่5ตัว
ใช่ MK ยังไม่ให้ Uniqlo คัดเยอะขนาดนี้เลย
ไนกี้
ไม่เคยเจอเลยขายมาจะ10 ปีแล้ว ขาย MK มาจะ10 ปีแล้ว
ทั้งสองเก่า เอซิก
พร้อมโอนลดเหลือ15,000นะคะจาก10,700นะคะลูกค้า
มิซูโนะ
อันนี้แจ้งก่อนนะคะว่าเป็นราคา test รอบต่อไปจะไม่มีราคานี้แล้วนะคะ แจ้งลูกค้าล่วงหน้านะคะอันนี้เรา test 2ก้อนแล้วสวยเหมือนเดิม
โอพี
จะไม่มีราคานี้นะคะ มีถ้วยละ
ยูนิโคอะ
รอบต่อไปจะไม่มีราคานี้แล้วนะคะ15,000ให้เฉพาะรอบนี้นะคะลูกค้า
เฮ
สวยมากเลย ซิปดีด้วย ไม่มีแล้วนะคะราคานี้บอกเลย
พูม่าเก่าเนี่ย
เก่าๆ เสื้อวอร์มญี่ปุ่นหาไม่ได้แล้วนะคะราคานี้สภาพแบบนี้ และเป็นเสื้อซิปหน้าล้วนนะคะ
มาหนึ่งตัว
อ่ะ โอ้โห Uniqlo เยอะมากเลย ขอคนพร้อมโอนนะคะ ใครจะรับก็ F ได้เลย
สองตัว
2ตัว ไม่มีแล้วนะคะราคานี้หมดแล้ว หอมมาก
ไนกี้
งานหอมมากเลย ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องแบบต้องทราบว่าป้ายอะไรนะคะลูกค้าเอาไปได้เลย ลูกค้าสามารถเฉลี่ยจากการที่เราโชว์ของได้เลยนะคะเนี่ย Uniqlo หรือแล้วเหรอ
อิง
อ๋อคอชิ
นี่ครับ Uniqlo อยู่นี่ครับ
Uniqlo อยู่นี่ครับ เราโชว์ให้ดูทุกตัวนะคะลูกค้าเฉลี่ยได้เลยลูกค้าจะขาดทุนหรือกำไร 1,500
อ๋อนี่ฝากตัวนี้ด้วยครับ
เป็นไงว่าเกิน20ตัวแล้วนะ Uniqlo
เกิน Uniqlo ครับ
ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้เลยงงมาก
มันไหม มัน
เอามาจากไหนนี่เยอะแยะ
ยูนิโคล
ไปเอา material มาจากไหนเยอะแยะ
มันไหม มันเรา
มันไหม
Uniqlo ครับ
ไม่ใช่
Uniqlo ดิ โอ้ Uniqlo เยอะมากเลย
มอนเบล
เมื่อวันก่อนมันก็เยอะแล้วนะเราจะถ่ายยังไงหมด
มูจิ
Converse
ไม่มี half zip สักตัวเดียวค่ะ
มูจิยูวี
ยูนิค
ไนกี้ค่ะ สายวอร์มถ้าใครไม่เอาพลาดนะคะราคานี้บอกเลย ไม่ใช่ TWJZ นะคะ
โอ้ option สี่ option
อ่ะ Uniqlo อีกค่ะ
ฝากด้วยนะ
มันมานี่
โอ้โห TWJZ ไม่มีราคา 1,500 นะคะ อ่ะ Uniqlo อีกค่ะลูกค้าอ่ะตัดสินใจให้ไวนะคะลูกค้าบอกเลยราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ไปเช็คราคาก่อนก็ได้นะคะ
โคลัมเบีย
ขายเหมือนราคา3 ปีที่แล้วเลย สวยไม่ไหวค่ะคุณแม่
เอสิก
น้ำสองก็สามารถขายได้นะคะไม่ต้องทิ้งนะคะ
ขาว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 อันใช่ไหม
50 80 50 80ได้นะคะลูกค้าน้ำสองเนี่ย
โคลัมเบียครับ
โอ้โห Uniqlo เกิน20ตัวแล้ว Uniqlo เราสีขาวเขาขาวสะอาดไม่ขึ้นขุยเลย Uniqlo อ่ะ เนี่ยน้ำสองสภาพดีมาก อะไรก่อนคือน้ำสองไม่เป็น half zip อ่ะ
ไนกี้ครับ
โอ้โหโคตรกำไรเลยอะ รับค่ะได้เลยค่ะพี่รักขอบคุณค่ะเนี่ยเห็นไหม
คนเดิมปะ
ใช่แล้วลูกค้าเก่า
คนที่เอาเนี่ยไปวันก่อนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่หรอ
อันนู้นก็ลูกค้าเก่าเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยลูกค้าเก่าก็จะรู้ว่าราคาถูกจริง
อาดิดาส
1,500 เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะคะ
โอ้ Uniqlo เกือบ30มั้งน่ะ
แล้วไม่เคยเปิดเจอ Uniqlo เยอะขนาดนี้นะคะบอกก่อนเลย
ไนกี้
เปิดมาจะ100 ลูกแล้ว เสื้อวอร์มเนี่ย ถ้าไม่ใช่สายวอร์มเขาก็อาจจะแบบคิดว่าราคา
แพง
แรงไง แต่จริงแล้วราคานี้หาไม่ได้แล้ว 1,500 บอกเลยสภาพเนี้ย จริงๆน้ำสองต้องเป็น half zip นะบอกเลยราคาเนี้ย
โอ้สวย
เพราะว่า8 ดาวเขาเป็นซิปล้วนเขายัง 14,000 เลยลูกค้า
นะ
ด้านดำ
14,000 นะไม่ใช่ 14,400
Uniqlo
หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ ใครลังเลอยู่หมดนะคะ
จบสวย
ลูกค้าเก่าปิดจบให้แล้วนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ลา ที่ยัง มั่นใจ <laughs> อยู่เราอยู่ บอกเลยว่าโคตรกำไร
เอาเลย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 
มีแต่ Uniqlo อ่ะ
จะรู้อ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า Uniqlo เท่าไหร่ มีอีกไหมข้างหลัง
น่าจะหมด เฮ้ยยังยังยัง
ยังไม่หมดอีกเหรอเอาลูก
ก็เหยียดเลยนะ
เอาโยนมาทางนี้หนำซอง แทบจะไม่มีพังไม่มีแบบอะไรนะเขาเรียก
เฮ้ยดิกกี้
โอ้โห ดิกกี้กัน แทบจะไม่มีซิปแบบซิปพังๆเลย
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ คือจะรั่วแล้วนะ สภาพดีทุกตัวเลยลูกค้า เอาไปรีดขายได้เลยนะคะเหมือนเขาคลีนมาให้แล้วนะคะกระสอบญี่ปุ่นเนี่ยมันจะสะอาดมากเหมือนเขาคลีนมานะหอมด้วย ใช่ไหมน่ะ ฉันจะถ่ายยังไงหมดเนี่ย Uniqlo กัน UV เนี่ย ขนาด กระสอบ MK ออกแค่5ตัวยังเช็ดแตกเลยอ่ะ เขาจะมาขอซื้อกันแต่ Uniqlo กัน UV ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ ใครลังเลอยู่ไม่ทันแล้วนะลูกค้าเก่าเอาแล้ว งานไม่แบรนด์เนี่ยไม่ออกซิปครึ่งคอสักตัวเลยนะคะ
ฟิลล่า
ไม่ออกซิปครั้ง <laughs> ไม่ออกซิปครึ่งคอสักตัวเดียวเลยนะคะไม่มีเลย ไม่มีซิปครึ่งคอสักตัวเดียวเลยตัวเดียวก็ไม่มีนะคะไปแล้วนะลูกค้าหมดแล้ว
อืม
ลูกค้าเก่าเอาไปแล้วนะคะ บ่มีแล้วเด้อ ใครเพิ่งมาไหมเดี๋ยวจะเวียนให้ดู ไม่ต้องเวียนแล้วแหละมั้ง
ลูกค้าเราไปแล้ว
ลูกค้าไปแล้วไม่ต้องเวียนแล้ว ลูกค้าไปแล้ว
อิงอิง
ใครดูตั้งแต่แรกอยู่นับดูนะว่า Uniqlo กี่ตัว
โอ้ยแต่ ว่า30เนี่ย
<laughs> ไม่เคยเจอ Uniqlo เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้โห เมื่อวันก่อนว่าเยอะแล้ววันนี้เยอะกว่าอีก โอเคนะคะลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดงานอื่นต่อ เดี๋ยวรอดูนะอาจจะเป็นเสื้อกีฬาหรือว่าอะไร เอ๊ะหรือเราจะไปเปิด accessory กันบ้าง จะไปเปลี่ยนไปเปิดเข็มขัดบ้างดีกว่า สวยจังเลยอะ หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะคะพี่อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะ